โอเคนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วกาแฟโป๊ะเชะนะครับโป๊ะเชะกาแฟ
โอ้ ยขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
นี่นะครับ นี่เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้าน
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลย
มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ดูเมนูก่อนโอ้นี่เพียบเลย
โอ้เยอะมากเยอะมาก ดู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 
นี่นะครับเมนูทางร้านนะครับ เป็นกาแฟ รถเข็นอยู่เส้นสายสุรินทร์จอมพระนะครับ อยู่ประมาณกม.1เนาะ
ใช่ใช่เริ่มต้นที่กมหนึ่งน่าจะใช่ใช่ใช่
กม .1 ใช่ใช่ เกือบถึงแยกเจริญชัยคลังเหล็กนะครับ
อืม
โอเค วันนี้มีเมนูอะไรนำเสนอบ้างครับ
โอ้วันนี้เมนูพิเศษของที่ร้าน รังผึ้งมะนาวโซดา
อ๋อรังผึ้งมะนาวโซดาเป็นยัง่ไงเนาะ
ใช รสชาติก็จะเป็นสำหรับคนเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่รักสุขภาพใช่
อ๋อ โอเค
เมนูมาใหม่เมนูมาใหม่นำเหนอนำเหนอ
เมนูมาใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคอ่ะลองสั่งดูสักแก้วหนึ่งเอาสักแก้วหนึ่ง
อืม โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจัดให้
นอกจากอันนี้แล้วมีอะไรอีกอ๋อน้ำปั่นก็มีเนาะ
มีค่ะ น้ำปั่นผลไม้สดกาแฟปั่นทุกอย่างในที่นี้ปั่นได้หมด
โอเค โอเค ครับ
ขอแค่สั่ง
โอเคสั่งได้ครับฟู้ดแพนด้าก็สั่งได้นะครับโอเคมีฟู้ดแพนด้าด้วยครับ
เยี่ยมเยี่ยมใช่แล้วใช่แล้ว
สั่งได้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง
ดีใจดีใจดีใจ ใช่รสชาติความหอมมันจะต่าง กันมาก
น้ำผึ้งแท้จากดอกลำไยนะครับ
ใช่น้ำผึ้งแท้ดอกลำไยรา
อ๋อ
คาก็จะแพงนิดนึง
อ๋อโอเค่
ใช
ไม่เป็นไรแพงไม่เป็นไรแต่ว่ารสชาติโอเคก็
ผ่านได้ใช่ไหม
ผ่านครับ ก็โอเคครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
เนี่ยนะครับร้านจะตั้งอยู่เส้น ถ้าผ่านมานะครับจะอยู่เส้น
สองหนึ่งสี่
สุรินทร์จอมพระ
เส้น 214
กม.1นะครับเส้น214
ใช่ สุรินทร์101
สุรินทร์101
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะจัดให้
นี่นะครับ กำลังจัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็ม
สูตรเด็ดไม่บอกใครเลย
อร่อยจริงขอบอก
อะไรจริงไหมครับบอกว่าขอบอก
อร่อยจริงขอบอก
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะครับ
ขอบคุณมากเลย
ไม่บอกก็ไม่รู้ โอเค มีน้ำผึ้งมีมะนาวมีโซดา นะครับ
เป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ
เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ
ใช่ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
จัดหนักจัดเต็ม
ทานไปประมาณสักเดือนหนึ่งจะลงอยู่ประมาณ3 กิโลน่าจะได้เพราะมีลูกค้าตอบโจทย์มาแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคเยี่ยมเลย
ใช่
สำหรับผู้ที่ต้องการจะลดน้ำหนัก ถูกต้องใช่ไหม <laughs> โอเค
ต้อง เดี๋ยวจะให้เขาเช็ค
นี่ครับ
นะ มะนาวสด หั่นชิ้น
มะนาวมีมะนาวสดนะค่รับ
ใช หั่นชิ้นตกแต่ง
แล้วก็
แล้วก็ใบมิ้น
ใบอะไรใบมิ้น
ใบมิ้นใบมิ้นใบมิ้น
อ๋อ
ใช่
เอ๊ะใบมิ้นกับใบสะระแหน่เหมือนกันไหม
ไม่เป็นตระกูลเดียวกันแต่ว่าใช่เป็นตระกูลเดียวกันแต่ไม่ใช่
ตระกูลเดียวกันใช่ไหมอ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ เป็นตระกูลเดียวกันแต่ไม่ใช่
โอเค โอ้เดี๋ยวขอดูผึ้งก่อนโอ้
นี่รังผึ้งแท้นะจ๊ะรังผึ้งแท้ๆเลยใช่
สวยสวย รังผึ้งแท้นะครับนี่โอ้โหสวยงามมากเลยโอ้หั่นเป็น
ใช่แล้วก็น้ำผึ้งก็แท้อย่างนี้แบบนี้เลยน้ำผึ้งดอกลำไย
สี่เหลี่ยมเหมือนลูกเต๋าเลย น้ำผึ้งแท้นะครับนี่นี่นี่ อ๋อโอเค่
ใช ทุกอย่างเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยหอมน้ำผึ้งมากเลยนะครับเนี่ยหอมมากเลยนะโอ
เดี๋ยว หอมมากหอมมากเดี๋ยวจะใส่ให้นาตา2
้
ชิ้น
โอ
เพราะมันตัดได้ไม่เยอะนะ
้ อ๋อ
ใช่
อันนี้น้ำผึ้งเข้ามาเป็นกระปุกอย่างนี้เลยบอก
ใช่ใช่น้ำผึ้งจะมาเป็นกระปุกแบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อเป็นกระปุกเลยอ๋อมาเป็นเซตเขาอย่างนี้นะ
ใช่ ในฐานะที่วันนี้มาทำ EP ให้แถมนะจ๊ะ
อ๋อแถมโอ้ขอบคุณครับ
จะปกติจะไม่แถม <laughs> แต่วันนี้เป็นการมาเปิดตัวเปิดตัวร้านให้
<laughs>
อันนี้ให้ก็ให้น้องชายไป
โอเค อ่า
ช่
ขอบคุณครับ
วยโฆษณาร้าน
อ่า
อะไรประมาณนี้
อ่าแล้วครับ
นี่ใบมิ้น
อ้าวฟู้ดแพนด้ามาแล้วนะครับ ดูซิว่ามีอะไร
พุธไม่มีออเดอร์นะแต่ว่าลูกค้ามาเองลูกค้ามาทานเอง
แล้วสั่ง มีไหมหรือเนาะ อ๋อ
ใช่ใช่วันนี้ไม่มี
ทานเองครับ
ทานเองเนาะ
วันนี้ทานเองโอ้วันนี้พอดีเลยโชคดีมาก
โอเค
วันนี้โชคดีมากฟู้ดแพนด้ามาพร้อม
มาพร้อมเลยวันนี้ฟู้ดแพนด้าก็สั่งได้นะครับ
เอาโกโก้ครับ
เดี๋ยวได้ลูกแป๊บนึง
ครับ
แป๊บพอดีเลยนะตาได้อัดต่อเลย
อ่า
มันจะได้ โอเคเมนู
ที่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยให้แค่ได้มาก็จะได้ติดตาม EP ต่อ
เมนูก็หลากหลายนะครับ เยอะแยะเลยแล้วแต่จะเลือก
แป๊บนึงก็ลูก
แต่วันนี้เลือกเมนูเด็ดของทางร้าน
ใช่เมนูใหม่เปิดตัวเพื่อสุขภาพ
นี่ฮะเดี๋ยวดูเขาดูกันเอ
โอ้เค
ย
โอเค นี่นะ
นี่นะครับ
โอเคอันนั้นตั้งตรงนี้ดีกว่าตรงนี้สวยกว่าโอเคค่ะ
นี่นะครับ
น้องโกโก้ใช่ไหมลูก พอดีกำลังมาทำ
สวยงามมากนี่นะครับ
โอเค นี่คือรังผึ้งมะนาวโซดา
ผึ้งมะนาวโซดานะครับ
ใช่เมนูเพื่อสุขภาพ1 เดือนลด3 กิโลนะจ๊ะ
โอ้แม่ค้า
การันตีจ้ะการันตีการันตีให้เลย1 เดือน3 กิโลจ้ะ
โฆษณาสรรพคุณด้วย 1 เดือน ลด 3 กิโล โอเคเลย
กำลังมาทำทุกกันยูทูบกัน
อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้โกโก้จ้ะ
อ๋อโกโก้
จ้ะอันนี้โกโก้จ้ะเข้มข้นเข้มข้นในราคาเบาๆ20 บาท เข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นจริงๆ
โอ้แก้วก็สวย
ใช่ ตัวนี้เป็นแก้วเขาเรียกแก้ว แก้วแคปซูล
แก้วแคปซูลอ๋อ
ใช่ตัวนี้เป็นแก้วแคปซูล มีมาใหม่ยีราฟแต่เราจะไม่เลียนแบบใครเราจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
แก้วแคปซูล ครับ
ลองชิมดูสิลูกอ่ะชูมือให้หน่อยเอ้
โอเค
ยขอบคุณกันได้ขอบคุณกันนะเพราะว่าเราทำแบบเข้มข้นจริง
เยี่ยม ลูกค้าการันตีนะครับอร่อยส่วนนี้นะครับผลิตภัณฑ์
ๆโอเคนะคะนี่ค่ะเมนูรังผึ้งมะนาวโซดาค่ะเมนูใหม่นำเสนอเพื่อสุขภาพนะคะ
โอเค เมนูนะครับ โอเคของทางร้านนะครับเมนูเด็ดนะครับเชิญได้นะครับเส้นสุรินทร์101หรือสุรินทร์จอมพระนะครับกม
ค่ะ โอเค ค่ะ อ่า ใช่
1 จากตัวเมืองออกมาอยู่ซ้ายมือนะครับ214เส้น 214
สองเส้น 214โอเค ตรงข้ามกับเอ้ยติดกับเซียงกงสุรินทร์อะไร
โอเคครับเกือบถึงเจริญชัยคลังเหล็กนะครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ขอบคุณครับที่ติดตามนี้นะครับร้าน
จ้าขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ร้านนะครับ